สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ หลังจากที่วรดาไปทำบุญที่วัดธรรมจักรมาจังหวัดชลบุรีนะคะ ไปเยี่ยมหลวงลุงท่านพระครูประกาศพุทธภาคนะคะ ซึ่งเป็นพระพี่ชายของวรดาเนาะพ่อแม่พี่น้องค่ะวรดาก็กราบขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งนะคะ ที่ท่านซื้อสินค้ากับวรดาตลอดนะคะ ที่วรดาไปวัดท่านก็ซื้อขนาดที่ในวัดยังไม่ค่อยมี Wi-Fi เนาะค่ะโลมาโลไปก็เลยไม่ค่อยชัดเจนก็ขอโทษขออภัยนะคะ ที่ท่านพูดคุยกันก็ไม่ชัดเจนแต่ท่านก็ซื้อสินค้ากับวรดามีมากมายนะคะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ สินค้าวรดาจัดส่งให้ท่านทั้งหมดเมื่อวานนี้นะคะ วันนี้ก็มีเหลืออยู่นิดหน่อยไม่เยอะนะคะ วันนี้วรดาก็มาพบกับท่านคือได้สินค้าใหม่มาอีกครั้ง คือผ้าคลุมไหล่ AA พรีเมียมนะคะ สวยทุกผืนเลยนะคะ เพราะว่าสินค้าของวรดาจะซื้อมาเป็นล็อตเป็นล็อตเป็นล็อตนะคะวรดาจัดสรรสินค้ามาตลอดนะคะ สินค้าวรดาจะไม่ซื้อเหมาแล้วก็จะไม่ซื้อเทิร์นไว้นะคะ เราขายอาทิตย์เป็นอาทิตย์ต่อๆกันไปนะคะ เนื่องจากสินค้าทุกอย่างผลิตใหม่เรื่อยๆนะคะ เราต้องเอาสินค้าใหม่ไม่จำเป็นต้องเอาสินค้าที่ตกค้างหรือสินค้าที่แบบซื้อมาเยอะๆแล้วก็เป็นสินค้าที่เก่าเก็บนะคะ แต่ของเรารับรองสินค้าใหม่ทุกชิ้นทุกอันนะคะ ผ้าคลุมไหล่ AA พรีเมียมตอนนี้สินค้าปรับราคามากมาย แต่เรายังไม่ปรับเท่าไหร่เราขอปรับแค่ต้นทุนนิดหน่อยนะคะ จากราคาเต็ม 900 บาท หรือ 999 เราขายให้ท่านเพียง 600 บาทนะคะ กติกาของเรามันเดินโอนเงินก่อนเท่านั้นค่าส่ง 50 บาท 1 รอบวงเล็บ 5 ชิ้น ต่อไปชิ้นที่ 2 ชิ้นที่ 7 เพิ่ม 20 บาทเท่านั้นนะคะ โอเค วรดาจะยกให้ท่านเลยนะคะ อากาศเย็นๆแล้วเราเอาไปฝากไปต้อนได้เลยนะคะ สตาร์ทผืนแรก ผ้าคลุมไหล่สีเข้มนะคะ ตัวนี้ AA Premium นะคะวรดาจะยกให้ท่านเลยนะคะ ราคาพิเศษเพียง 600 บาทดูลายมาใหม่นะคะ หากท่านใดสนใจทักมาเลยดูลายดูเชิงสวยค่ะ ผ้าของวรดาทุกผืนมีจริงพร้อมขาย ผ้าของวรดามีจริงพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านตรงหน้าปกทุกผืนทุกอันท่านไม่ต้องกังวลว่าท่านจะได้สินค้าไม่ตรงปก เพราะวรดาขายสินค้าตรงปกแท้แน่นอน ทุกผืนทุกอย่างมีจริงพร้อมขาย นอกจากวรดาจะขายหน้าร้านก่อนแล้ว เมื่อท่านต้องการท่านแคปมาแบบนี้นะคะ แล้วส่งเข้าไลน์ 0985142 แอดเข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะคะ หรือท่านแอดไม่เป็นก็โทรมานะคะไลน์ดูนะคะ สวยผ้า AA Premium 3 กษัตริย์นะคะลาย S สวยค่ะ ตัวนี้รับรองสินค้าของเราตรงหน้าปกแน่นอน วรดาให้ท่านเพียงผืนละ 600 นะคะ อันนี้ number 1นะคะ 600 บาทนะคะ 600 บาท มิตรภาพที่พออยู่ได้นะคะนี่ค่ะ ดูสินค้าดูลายดูเชิงนะคะ ดูลายดูเชิงของเขาสวยงามมาก เราขายพออยู่ได้นะคะ เราไม่ได้ขาย เอามากมายเอาพอที่เราอยู่ได้มีค่าที่ค่าข้าวนะคะเราก็พิเศษให้ท่าน600 บาทหากท่านใดสนใจรีบทักเลยนะคะสินค้าทุกอย่างมีจริงพร้อมขายสินค้าทุกอย่างมีพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายแน่นอนนะคะให้ท่านรับเลยนะคะไปฝากลูกฝากหลานหรือลูกหลานฝากคุณยายได้นะคะ600 บาทเท่านั้นค่ะต่อ1ผืนนะคะ Number 3ผืนที่3นะคะดูเชิงดูลายของเขานะคะดูเชิงดูลายของเขานี่ค่ะสวยงามสามกษัตริย์ทีโทนนะคะดูเชิงดูลายของเขาทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งกว้างนะคะวรดาก็ให้ท่านเพียง600 บาทนะคะหากท่านใดสนใจรีบทักมาหากท่านใดอยากได้ต้องการแคปมาเลยนะคะหรือท่านแคปไปทันจดไว้นะคะเพราะตอนนี้ EP ของวรดาลงไปเป็น 2,000 กว่าแล้วนะคะขอให้ท่านรับขอให้ท่านทักมานะคะพูดคุยกับวรดาได้นะคะหรือช่วงบ่ายวรดาอาจจะตอบช้าก็ขออภัยเช่นอาจจะนอนหลับหรืออาจจะไปรดผักรดอะไรหน้าบ้านเนาะหรือกำลังขับรถส่งของเพราะวรดาทำคนเดียวทั้งหมดนะคะเราก็ให้โทรมาอีกก็แล้วกันนะคะขอบคุณทุกท่านที่เมตตาต่อวรดาผ้าคามจังหวัดสกลนครนะคะ600 บาทผ้าคามสีตะกอเนื้อนิ่มๆนะคะเนื้อนิ่มๆนะคะพิเศษ600 บาทเท่านั้น number 3นะคะ number 3นะคะ อันนี้มีผืนเดียวผ้าทั้งหมดมีลายละผืนเท่านั้นนะคะลายละผืนอันนี้เป็นสไลด์3ทีโทนลาย น้ำทะเลท่านดูเชิงดูลายของเขานะคะสวยค่ะดูเชิงดูลายของเขาอันนี้มีผืนเดียว4ตะกอเนื้อนิ่มเหมือนกันเราก็จัดแบ่งปันให้ท่านนะคะ600 บาทเหมือนกันนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนพร้อมแบ่งปันพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านสินค้าทุกอย่างมีจริงพร้อมขายสินค้าทุกอย่างเรามีแท้แน่นอนพร้อมจัดส่งให้ท่านพิเศษสุดๆเลยนะคะเพียง600 บาทนะคะ600 บาทเท่านั้นสินค้าเรามีจริงพร้อมขายแน่นอนนะคะเราจัดโปรแบ่งปันให้ท่าน ใกล้ปีใหม่แล้วนะคะซื้อฝากซื้อต้อนได้นะคะ ต่อมาเป็น number 5นะคะสีสวยสไลด์3ทีโทนนะคะสวยทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งกว้างท่านดูลายนะคะลายกุญแจนะคะ ลายกุญแจบวก เกล็ดดาวนะคะกุญแจบวกเกล็ดดาวสวยค่ะผ้าของเราแต่ละผืนมีลายของเขาเป็นเอกลักษณ์เลยนะคะเราก็ให้ท่านเลยนะคะพิเศษพิเศษ ในราคา600 บาทเท่านั้นนะคะ600 บาทเท่านั้นเป็นราคาหมี่ทั่วไปเราจัดโปรขายถูกๆขายในราคาที่พออยู่ได้นะคะบางกลุ่มบางที่บางคนขาย900 บาทผ้าผืนนี้หรือ999 บาทนะคะแต่วรดาขายพออยู่ได้600 บาทเท่านั้น ผ้าของเรามีจริงพร้อมขายผ้าของเรามีแท้แน่นอนพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะ มาอีก number 6อันนี้เป็นสี อมส้มนะคะสวยดูลายดูเชิงของเขาเลยนะคะสวยแท้แน่นอนแบ่งปันให้ท่านเหมือนเดิม600 บาทแบ่งปันให้ท่าน600 บาท number 6นะคะหากท่านใดสนใจรีบทักมาเลย number 6เราจัดโปรให้ท่านสุดๆทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งกว้างนะคะเราพิเศษให้ท่านเลยนะคะทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งกว้างเราให้ท่านเพียง600 บาท number 6นะคะรายละผืนผืนละลายนะคะท่านสนใจกี่ผืนกี่ลายทักทายกันเข้ามาได้เลยนะคะ ทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนเลยนะคะ ต่อมาอีก number 7นะคะหากท่านใดสนใจทักทายกันเข้ามาสินค้าทุกอย่างเรามีจริง เรามีจริงพร้อมขายแบบนี้นะคะ อยากได้อะไร อันนี้ number 7นะคะสินค้าทุกอย่างมีจริงพร้อมขายแบ่งปันให้ท่านผ้าสี่ตะกอลายลูกแก้วนะคะจาก900เราให้ท่านเพียง600 บาท600 บาทเท่านั้นนะคะท่านใดสนใจทักมาได้นะคะ
นี่เบอร์ L เบอร์ XL เบอร์ L นี่
7ผืนนี้นะคะผ่านไปแล้วก็เป็น number 8นะคะอันนี้คือ number 8สีม่วงนี้สวยงามมากนะคะผ้ารุ่นนี้เป็นผ้าสี่ตะกอโดยตรงเนื้อดีเนื้อแท้เลยนะคะดูสิคะสีม่วงนี้สวยม่วงแท้เลยนะคะม่วงนวลนวลนวลนะคะสีม่วงตัวนี้เป็นสีม่วงที่สวยมากนะคะสีม่วงที่สวย สีคมชัดสีนวลงามเราก็แบ่งปันท่านเหมือนกันคือพิเศษนะคะเพียง600 บาทจริงๆลาย S นี่ต้องขายเพิ่มเติมแต่เราขายเท่ากัน600 บาทท่านใดสนใจทักมานะคะผ้าของเราทุกผืนผ้าของเราทุกชิ้นตรงนะคะตรงหน้าปกการันตีได้สินค้าของเราไม่มีลอกเลียนแบบนะคะเป็นสินค้าคามแท้ของจังหวัดสกลนครนะคะ ต่อมาเป็น number 9นะคะ number 9สีนี้ก็สวยท่านดูเชิงดูลายเลยนะคะผ้าของเราแต่ละผืนโอเคเห็นไหมคะสวยงามท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะสวยค่ะเห็นไหมคะ อันนี้เรียกว่าสีกีบกุหลาบนะคะสีกีบกุหลาบ number 9ท่านใดสนใจรีบเลยนะคะมีลายและผืนเท่านั้นวันนี้เราแบ่งปันช่วงเทศกาลปีใหม่เข้ามาแล้วนะคะให้สุดๆสุดๆไปเลยนะคะเพียง600 บาทนะคะสินค้าเราโอเคทุกผืนทุกชิ้นนะคะสินค้าของเราทุกผืนมีเทแน่นอนพร้อมขายนะคะ ต่อมาเป็น number 10สีเหลืองนะคะเหลืองลาย S ลายพระราชทานนะคะแต่ S ก็คนละลายนะคะขอให้ท่านดูนะคะ อันนี้เอสคู่นะคะสามกษัตริย์เหมือนกันเอสคู่นะคะเราก็แบ่งปันให้ท่านเหมือนกันนะคะเพียงพิเศษพิเศษนะคะเพียงพิเศษ600 บาทเท่านั้นท่านใดสนใจรีบทักท่านใดต้องการสินค้าผ้าคามแท้ต้องมาติดตามช่องวรดาผ้าคามช่อง YouTube หรือเพจนะคะวรดาผ้าคามหรือหน้าร้านที่สกลนครได้ทุกที่เลยนะคะ600 บาทนะคะจัดพิเศษอยู่แล้วนะคะ600 บาทนะคะ number 10ผ่านไปนะคะ ต่อมาเป็น number 11นะคะ number 11สวยแท้แน่นอนสวยจริงๆนะคะสวยจริงๆสีดูสิคะสีเขียวตองอ่อนท่านดูเชิงดูลายนะคะเนี่ยค่ะ เขียวตองอ่อนท่านดูเชิงดูลายนะคะเราแบ่งปันให้ท่านได้เพราะทุกอย่างมีจริงพร้อมขายทุกอย่างมีแท้แน่นอนทุกอย่างพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะเราจัดโปรแบ่งปันท่านช่วงใกล้ปีใหม่600 บาทนะคะ สีเขียวอ่อนงามมากนะคะ ต่อมาเป็น number 12นะคะ number 12สีสวยงามสามสาไรทีโทนเรากล้าการันตีกับท่านเลยนะคะว่าสินค้าของเราสวยแท้แน่นอนเป็นคามแท้นะคะเป็นคามแท้ย้อมด้วยคามสกลนครย้อมด้วยน้ำคามแท้ๆเลยนะคะไม่ใช่คามเคมีเป็นคามธรรมชาตินะคะในราคา600 บาทเท่านั้นจากราคาเต็ม999นะคะเราพิเศษให้ท่านเพียง600 บาทเท่านั้นท่านใดสนใจรีบทักมาได้นะคะ ต่อมา number 13นะคะอันนี้รอบที่แล้วมานะคะแต่ขายไปหมดแล้วสีสดใสสีหวานนี้ยังเหลือผืนเดียวเท่านั้นนะคะเฉพาะในคลิปนี้เราก็ยังมาแบ่งปันให้ท่านเหมือนเดิม600 บาทนะคะ600 บาทสวยจริงๆสวยที่สุดสวยมากๆเพราะผ้าของเราเลือกคัดสรรมาแต่ละผืนแต่ละผืนนะคะ600 บาทจากราคาเต็ม999นะคะ600 บาทนะคะสินค้าทุกอย่างโอเคสินค้าทุกอย่างมีแท้แน่นอนแบ่งปันให้ท่านสุดๆนะคะ สีส้มสดส้มแสดงามมากนะคะอันนี้เรียกว่าส้มโอเคนะคะวันนี้เรายกผ้าคลุมไหล่ AA พรีเมียมทั้งคลิปเลยนะคะหากท่านใดสนใจรีบทักรีบแคปรีบโทรรีบหาวรดานะคะสินค้าหมดแล้วหมดเลยต้องรอรอบหน้ารอบนี้เอาขึ้นมาโชว์ให้ท่านหมดแล้วสินค้างามทุกผืนทุกชิ้นทุกอันนะคะหากท่านใดเข้ามาดูให้ดู EP เป็นหลักนะคะ EP และ Number ถ้าท่านไม่เข้าใจโทรหาเบอร์โทร 0985142596 เบอร์โทรวรดาภาคคำพูดคุยได้ตลอดเวลานะคะสุดท้ายแล้ววรดาขอบคุณทุกท่านที่เมตตานะคะที่ท่านอุดหนุนสินค้านะคะขอบพระคุณจากใจจริงของวรดาภาคคามค่ะ